จากพระปณิธานอันมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นแบบอย่างด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกมิติโดยทรงนำหลักการทรงงานเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาแก้ปัญหาด้านการแพทย์การสาธารณสุขการพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษาวิจัยและสาขาเฉพาะทางที่ขาดแคลนเพื่อนำความรู้ความก้าวหน้าและวิทยาการที่ทันสมัยมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเหตุนี้จึงทรงมีพระดำริก่อตั้งกองทุนจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาการวิจัยการดำเนินงานทางการแพทย์และการสาธารณสุขต่อมาจึงได้มีการจดทะเบียนและสถาปนากองทุนนี้ให้เป็นมูลนิธิจุฬาภรณ์ซึ่งถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อดำเนินงานสนองพระปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะนำความก้าวหน้าและการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้และผู้ป่วยมะเร็งผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศครอบคลุมไปถึงการจัดหาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ป่วย
มูลนิธิจุฬาภรณ์เนี่ย มีการก่อตั้งเมื่อประมาณสัก สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปีมาแล้ว โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ แล้วก็ท่านก็ทรงมีความประสงค์ที่จะ ดำเนินกิจการที่จะช่วยเหลือคนไทยโดยทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยที่ยากไร้ พระองค์ท่านก็เลยคิดว่าจะตั้งมูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้นมา จะเน้นทางด้านการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านการวิจัยและบำบัดโรคมะเร็ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านทุ่มเท ใช้เวลานานหลายปีที่จะให้องค์กรของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทย บทบาทภารกิจเนี่ย มูลนิธิจุฬาภรณ์จะเน้นหนึ่งเรื่องความช่วยเหลือ ประชาชนที่โดยเฉพาะผู้ที่ยากไร้ ทางด้านการศึกษาก็ดี ทางด้านสุขภาพก็ดี ความเป็นอยู่ เป็นให้มีความอยู่ดีกินดีมากขึ้น การที่จะ พัฒนา หรือการที่จะส่งเสริมกิจการที่จะให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นเนี่ย
นอกจากการพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรที่ด้อยโอกาสให้ได้รับบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงแล้ว ยังพระราชทานความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งภัยหนาวภัยแล้งอุทกภัย วาตภัยรวมไปถึงการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่อย่างเช่นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตลอดจนการเกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดในสุกรที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและผลกระทบจากปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมด้วยการบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎรอย่างทันท่วงที เป็นที่ประจักษ์ชัดในพระนโยบายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนอกจากจะพระราชทานกำเนิดมูลนิธิจุฬาภรณ์แล้วยังทรงเพียรพยายามหาทุนทรัพย์ให้กับมูลนิธิอยู่เสมอเพราะมูลนิธิจุฬาภรณ์ดำรงอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นในพระกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอดผ่านกิจกรรมสาธารณกุศลในพระดำรินานับประการนอกจากนี้ยังทรงใช้พระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีฝึกฝนเครื่องดนตรีกูเจิงเพื่อทรงแสดงในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินต่อเนื่องกันถึงหกครั้งเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและเพื่อเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยในประเทศต่างๆร่วมสร้างบุญกุศลบริจาคทรัพย์สมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยและผู้ยากไร้ให้ได้รับโอกาสทางการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพสามารถมีคุณภาพชีวิตมีอายุยืนยาวมีความสุขไม่เพียงแต่จะทรงห่วงใยในสุขภาพของประชาชนเท่านั้นแต่ยังทรงห่วงใยไปถึงสุขภาพของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งรวมถึงทรงมีพระประสงค์ที่จะให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยโดยทรงขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิจุฬาภรณ์สนับสนุนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานจัดกิจกรรมการกุศลภายใต้โครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าเพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์สำหรับใช้ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ประชาชนด้วยการจัดฝึกอบรมให้ความรู้พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่ต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงเป็นองค์ผู้นำที่มีพระปณิธานแน่วแน่ในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรจึงทรงจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อเป็นสถาบันชั้นนำในการศึกษาและวิจัยที่ได้มาตรฐานสากลโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จวบจนปัจจุบันเป็นเวลามากกว่าสามทศวรรษที่ทรงมุ่งมั่นสร้างองค์ความรู้ทางด้านการศึกษาวิจัยวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อก่อให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในการวางรากฐานสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศจึงทรงแสวงหาความรู้และประสบการณ์จากต่างประเทศพร้อมส่งริเริ่มจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการวิจัยพัฒนายาชีววัตถุในประเทศทั้งยังทรงนำทีมนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทราทรูซูแมบที่ใช้รักษามะเร็งเต้านมซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านยาชีววัตถุชิ้นแรกของประเทศไทยโดยนักวิจัยไทยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำซึ่งนำไปสู่ความมั่นคงทางยาต่อไป และเมื่อยามประเทศไทยเกิดภัยคุกคามจากโรคระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากในประเทศไทยทรงหาแนวทางเพื่อแก้ไขวิกฤตดังกล่าวซึ่งในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านเคมีและวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์จัดทำโครงการวิจัยเพื่อพัฒนายาที่มีศักยภาพในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ยาเคมีเช่นโมนูพิราเวียและยาสมุนไพรเช่นสารสกัดฟ้าทลายโจรที่ทรงมีพระวินิจฉัยในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสำหรับใช้ในการรักษาและเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยเข้าถึงยารักษาได้เพิ่มมากขึ้นขณะนี้ทรงเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการสร้างความมั่นคงทางด้านยาและเพิ่มขีดความสามารถให้กับประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองได้เพื่อรองรับการเกิดโรคอุบัติใหม่ในภาวะคับขัน นับเป็นพระกรุณาธิคุณของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีพระปณิธานมุ่งพัฒนาเพื่อปวงประชาของแผ่นดินโดยทรงวางแนวพระนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิจุฬาภรณ์และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายและสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน